คุณว่าการที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยคือความเป็นแฟนตาซีของคุณเนี่ยคุณอาจจะมี ผู้ชายมากหน้าหลายตาเป็นเรื่องปกติ แต่ล่าสุดเนี่ยคุณม๊าเดี่ยวเนี่ยล้ำไปมากกว่านั้นคือ คุณม๊าเดี่ยวเนี่ยได้กับโคนันคุงค่ะ
ใช่ก็คือคนนั้นเจ้าหญิงนั่นนักสืบก็คือด้วยความที่ว่าเราดูคนนั้นคนเจ้าหญิงนั่นนักสืบ ใช่ก็คือคนนั้นคือว่าตี 4เราก็เรียกว่าตอนนั้นมันมีโอซาก้าเรียกว่า fashion week อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีงานคอสเพลย์แล้วงานคอสเพลย์เขาก็ปาร์ตี้ปาดื่มเขาแล้วเราก็ลองเล่น Tinder ดูดิเป็นยังไงนะเราก็ลองเล่น Tinder ก็เปิดเจอปุ๊บปุ๊บรูปโปรไฟล์เขาเป็นรูปโคนันก็คือว่าเป็นคอสเพลย์โคนันใส่แว่นตามีอะไรเป็นเรื่องเหรอ มีแว่นขยายใช่ ใช่หนูดูให้รูปให้ประตู
เดี๋ยวได้เดี๋ยว insert รูปไปดู
ใช่เสร็จปั๊บเขาเลยบอกว่าเนี่ยเรามานัดเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันแต่งเป็นโคนันอยู่พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยคือฉันแต่งเป็นโคนันอยู่พอดีเลยอะไรเงี้ยตี 4แล้วเลยอุ๊ยเนี่ย ใช่ใช่ก็คือ
ตอนแรกกูไม่เชื่อ มึงฟังนะตอนแรกกูไม่เชื่อ อีม๊าเดี่ยวบอกว่าพี่ฝนแล้วเขาให้มึงอะเล่นเป็นบทอะไรหรอกูอยากจะรู้เฮ้ยเพราะว่าโคนันอะมันมีหลายบทถูกไหม
เดา
เดาเดาและเล่นเป็นอะไร ให้อีม๊าเดี่ยวเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นโจร
เป็นโจร เป็นอะไร
แฟนคนนั้นชื่ออะไรนะผมแหลมๆอ่ะ
อี
มี
เมียมิสเซสักอย่างสักอย่างเป็นแฟนเขา
ด้วยความที่ว่ามันตี 4แล้วเราก็เลยว่าเขาอยากลองเป็นคนนั้นจริงๆดูเพราะเขาอินคนนั้นมากเลยว่าเขาอยากลองสืบจากศพสืบจากศพ คือเขาก็ให้เรานอน
เป็นคดี
ใช่คือเขาก็บอกว่าให้คุณนอนอยู่เฉยๆได้ไหมเราก็อุ้ยจะทำอะไรเนาะอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บเขานางมาเสร็จปุ๊บ
เขาก็ว่าเธออยู่นิ่งนะคือเขาพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่ไปชุดคนนั้นมีแว่นตาอันเล็กอันเดียวอะอะไรแบบมีหมวกมีอะไรเขาก็ลองจับ แต่ คือว่าศพดิ้นได้ คือศพดิ้นได้แล้วเขาก็ลวงอะไรเราอ้าวทำเนี้ยได้ให้เราเป็นศพให้ได้เลยอย่างเงี้ยใช่
เขาทำให้มึงเป็นศพ
ใช่ได้เป็นศพ
ไม่แล้วมึงไม่แหวนเลยเหรอว่าเขาจะทำอะไรมึงอ่ะ
ไม่ได้ว่าแฟนตาซีคือมันเลิศมันน่าสนใจคือเป็นการ์ตูนวัยเด็กเราชอบเป็นการ์ตูนวัยเด็กแล้วก็ว่าครั้งหน้าขอเป็นดราก้อนบอลได้ไหมขอเป็นดราก้อนบอลได้ไหม